ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกตามเคยครับ นี่ครับ ฝนตกเมื่อคืน ตกอย่างหนักแล้วได้ครับ ดูครับ ปลาขึ้นมาแล้วจับเอาครับ นี่ครับ ตัวบักใหญ่ บักใหญ่เลยครับ ปลาดุกนาหรือปลาดุกยักษ์ครับนี่ ตัวใหญ่เลยครับ ดูครับ ฝนตกอย่างหนักครับเมื่อคืน ใครชอบคลิปนี้ก็กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามกันเยอะๆ นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ